สวัสดีครับ วันนี้พงรีวิวตัวนี้ครับ Shokz Openfit Air ครับ เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาไม่นานครับ พงได้มาตั้งแต่วันแรก ๆ เลย แล้วก็ลองใช้มาสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ ใช้แล้วชอบมาก แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเคยจำได้ ผมเคยรีวิวตัว openfit ที่เป็นรุ่นที่ออกมาสักพักละของตัว Shokz ไปเนี่ย ถามว่า 2 รุ่นนี้แตกต่างกันยังไง อย่างแรกเลยครับ ราคามันจับต้องได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็น้ำหนักเบาลงครับ คือตัวนั้นราคามันอยู่ 6,000 นิดๆ ตัวนี้ 4,000 นิดหนึ่งนะครับ ราคาต่างกันประมาณ 2,000 บาทนะ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่โอเคแหละ มันอาจจะต้องปรับลดลงมานะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยพงเรียกว่าแทบไม่ได้มีผลกระทบเลยดีกว่า ถ้าให้พูดทั่วๆไป คือแน่นอนไลฟ์สไตล์เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่มีความแตกต่างกันซึ่งพงสามารถเล่าได้ว่ามันชัดเจนยังไงครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างออกไปที่พงคิดว่าในราคา 2,000 บาทเนี้ยที่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด แต่ว่ามันรับได้ก็คือเรื่องของคุณภาพเสียง คือตัวเนี้ยคุณภาพเสียงเนี่ยดีแล้วนะ แต่ตัวนั้นดีกว่าครับ คือตัวนั้นน่ะเราจะรู้สึกว่าเวทีเสียงมันกว้าง เสียงเบสมันใหญ่นะ แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยทั้งเสียงกลางเสียงแหลมตัวนั้นก็ยังดีครับ ส่วนตัวนี้มันจะคุณภาพเสียงลดลงมานิดนึงเวทีไม่ได้กว้างเท่าเสียงเบสไม่ได้ใหญ่เท่า แต่ว่า มันก็ยังดีอยู่ครับ พงก็เลยกล้าที่จะใส่ฟังได้แบบทั้งวันหลายคนรู้แหละว่าพงเรื่องมากอยู่ละเรื่องเสียงเนาะลำโพงเอยหูฟังเอยเยอะแยะไปหมดนะครับรีวิวก็เยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้าคุณภาพเสียงไม่ดีจริงพงคงไม่กล้าบอกกับเพื่อนๆแบบนี้เนาะแล้วก็แน่นอนครับพอราคามันย่อมเยาลงแบตเตอรี่มันอาจจะใช้ได้น้อยลงนิดนึงโอเคคือแบตเตอรี่เนี่ยพอรวมตัวเคสใช้ไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ได้ 28 ชั่วโมงของเก่าพงจำไม่ได้แต่ถ้าพงจำไม่ผิดมันเหมือนจะใช้ได้สั้นลงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะนะก็ถือว่าใช้งานได้สบายๆละแต่จุดที่สำคัญที่สุดพงว่าพงถอดมาให้เพื่อนๆดูดีกว่าโอเค คือคราวนี้มันมี3สีนะครับในมือของพงเนี่ยสีดำนะอันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นแหละสีดำสวยงามเลยนะคือสวยจริงแล้วก็อีก2สีเนี่ยคราวที่แล้วมันจะเป็นสีดำกับสีเบจเนาะสำหรับ openfit Air เนี่ยมีสีดำสีขาวสีชมพูครับผมว่าสีชมพูเนี่ยสวยคือพงเห็นของจริงมาแล้วไงแต่ในมือพงอะไม่มีนะสีชมพูเนี่ยให้เรานึกถึงป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่อะนะกลิ่นสตรอเบอรี่มันก็จะสีประมาณนั้นครับไม่ได้เป็นชมพูที่เซ็กซี่ hot hot อะไรเงี้ยนะเป็นชมพูที่ผมคิดว่าอารมณ์มันจะแบบหวานๆเบาๆ light ๆนะครับก็ผู้หญิงหลายคนน่าจะชอบนะผู้ชายก็น่าจะใช้ได้ครับแล้วก็เขาปรับดีไซน์มาครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นเนาะคือนี่ตรงนี้มันจะเป็นสีเงินเงินเนาะของเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวหูฟังทั้งชิ้นเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับจุดที่มันแตกต่างอีกนิดนึงเนาะเนื่องจากน้ำหนักที่เบาลงเนี่ยคือตรงเนี้ยเขาเปลี่ยนของเก่าเนี่ยมันจะคล้ายๆตุ้มถ่วงน้ำหนักนะคือมันไม่ได้หนักแหละแต่ว่ามันทำให้มัน balance แล้วก็เกาะหูง่ายไม่หลุดนะครับแต่อันเนี้ยเขาจะไม่ได้ใช้เป็นตุ้มละทำให้น้ำหนักมันเบาลงแต่ว่ามันก็มีเรื่องความแตกต่างอีกนิดนึงครับ คือไอ้ก้านตรงนี้เวลาใส่เนี่ยมันก็จะทำให้มันกระชับหูมากกว่ารุ่นเดิมครับพูดง่ายๆว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตที่แบบ active มากขึ้นอาจจะออกกำลังกายที่มีความหนักหน่วงมากกว่าคนที่ต้องการใช้ openfit ธรรมดานะคือตัว Air เนี่ยน้ำหนักเบาลงแต่ว่ามันยึดเกาะดีขึ้นนะครับกระชับขึ้นก็ออกกำลังกายได้ดีขึ้นแหละหลุดยากขึ้นนะครับจริงๆรุ่นเก่าก็ไม่หลุดแต่ว่าคนอาจจะรู้สึกว่ามันแอบจะแบบว่าเสียวๆจะหลุดอะแต่ว่าอันเนี้ยเราจะรู้สึกมั่นใจกว่านะครับเพราะว่ามัน firm กว่านะเนี่ยเห็นไหมมันจะ firm กว่าคือรุ่นเก่าเนี่ยพงโดนคุณพ่อยึดไปใช้นะก็เลยไม่ได้เอามีมาถ่ายแต่ว่าโอเคแหละพงเล่าให้ทุกคนฟังได้นะครับเพราะว่า ก่อนที่ให้คุณพ่อใช้พงก็ใช้เป็นเดือนเลยแล้วพอให้คุณพ่อลองเนี่ยคุณพ่อก็แบบเฮ้ยมันไม่ต้องใส่เข้าไปข้างในมันใช้งานง่ายใช้งานสบายครับแล้วมันก็เป็นจุดหนึ่งที่มันตกพงได้เหมือนกันคือมันไม่ต้องแทงเข้าไปในรูหูนะครับเวลาใส่ก็เหมือนเดิมครับใส่ง่ายๆเนาะเราก็แค่เอาก้านเนี่ยบิดคล้องลงไปด้านหลังเสร็จแล้วอะใช่ไหมเพื่อนๆเห็นพงใส่เพื่อนๆก็จะรู้แหละว่า มันง่ายเสร็จแล้ว แล้วสบายอะใส่ได้ทั้งวันจริงๆครับใส่นอนก็ได้นะเวลาพลิกไปอะไรเงี้ยเวลานอนมันสบายอะแล้วตื่นขึ้นมามันก็แค่หลุดแล้วก็หาแล้วก็ใส่กล่องเก็บตอนเช้าอะไรเงี้ยนะครับ ข้อที่ยังเหมือนเดิมเลยที่พงเสียดายเหมือนเดิมคือไม่มี wireless charge นะครับอันนี้เล่าให้ทุกคนฟังไว้นะแล้วก็การใช้งานอื่นๆผมว่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมอ่ะคือถ้าเกิดเป็นคนที่เคยใช้ openfit อยู่แล้วมาใช้ตัวเนี้ยไม่ต้องปรับตัวเลยคือการสั่งงานนะครับก็ใช้เหมือนเดิมนะก็คือแตะตรงเนี้ยง่ายๆนะครับก็ไปเซตในแอปได้นะแต่ว่ามันก็จะใช้ได้แค่แตะ2ครั้งกับแตะแล้วก็แตะค้างนะมีแค่2 gesture ให้เราเลือกใช้ครับแล้วก็โอเคตัวเคสหลายคนอาจจะบอกว่ามันค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าผมคิดว่าเวลาใช้ในชีวิตประจำวันน่ะเราไม่ต้องถอดใส่ๆไงเราใส่ที่หูใช้ได้ทั้งวันครับสบายมากๆนะ แล้วก็ชาร์จด้วย USB-C นะครับอันนี้ถือว่าอันนี้เป็นมาตรฐานที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เรื่องคุยโทรศัพท์โอเคแหละครับไมโครโฟน4ตัวแล้วก็แน่นอนครับมีระบบ AI ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้ดีเท่ากับหูฟังตัวละเป็นหมื่นนะแต่ว่าแน่นอนครับใช้งานได้ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะตามมาตรฐานที่เราควรจะใช้ในการพูดคุยโทรศัพท์ทั่วๆไปแล้วคนอื่นไม่บ่นฝั่งตรงข้ามฟังรู้เรื่องไม่บ่นไม่ feedback กลับมาประชุมไม่รู้เรื่องไม่หงุดหงิดผมว่าแค่นี้พอแล้วครับแล้วก็แน่นอนครับสำหรับคนใส่ออกกำลังกายอย่างที่บอกครับมันกระชับมากขึ้นนะแล้วก็คุณภาพเสียงดีแล้วก็จุดเด่นก็คืออย่างที่บอกครับพอมันไม่ได้แยงเข้าไปที่หูอ่ะสำหรับคนที่อยากจะได้เสียงข้างนอกเข้ามามากขึ้นถ้าเราไม่ได้เปิดดังจนเสียงตัวเนี้ยมันบล็อกข้างนอกเนี่ยเรายังปล่อยให้เสียงข้างนอกเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นครับคนที่กังวลว่าอุ้ยจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเดี๋ยวอันตรายคนที่โอเคเผื่อคนอื่นต้องเรียกและเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเขาหูฟังแบบนี้ตอบโจทย์ทั้ง2รูปแบบนะครับใครต้องการหูฟังที่เป็น noise cancelling โอเคคุณก็ไปหา in ear ใช้อันนั้นก็น่าจะตรงกับความต้องการมากกว่าแน่นอนครับ ขึ้นจากสระว่ายน้ำมาผมก็ยังใส่ด้วยนะ คือบางทีเราอาจจะแบบนอนโดนแดดบ้างนะครับ หรือว่า รอตัวแห้งบ้าง ก็นอนฟังอะไรไปเรื่อยๆ ผมก็ใช้ตัวนี้นะ อาจจะไม่ได้ดูมีสาระอะไรนะครับ แต่ถ้าลองฟังดีๆเนี่ย มันอยู่กับพงไปตลอดนะครับ ที่สำคัญเวลาพงไปสอนพิเศษนะ เด็กๆเขาจะถามว่าพี่พงหูฟังอะไรครับ หูฟังอะไรคะทำไมมันไม่ต้องแทงเข้าไปข้างในแล้วมันจะได้ยินเหรออะไรเงี้ย เขาแบบตกใจไง ก็เอาให้ลองใช้เขาก็ชอบกันนะ เขาก็รู้สึกว่าราคามันก็ซื้อได้ไม่ได้แพง เพราะว่าเอาจริงๆ ราคามันถูกกว่า Airpods อีก ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ มันไม่ได้แพงแล้วคุณภาพเสียงดีใส่สบายครับ ใส่นอนได้ใส่ฟังได้ตลอดทั้งวัน ก็เลยบอกว่าพงใช้แทน Airpods 3 ได้แบบสบายๆ ส่วนตัวแอปพลิเคชันครับ เราใช้แอปพลิเคชันตัวเดิมนะ แต่ว่าก่อนจะไปใช้งานพงก็ใส่หูฟังสองข้างก่อนครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นการใช้งานที่มันเต็มที่เนาะ แล้วก็แน่นอนครับ เราก็จะมี Screen Record ขึ้นให้ด้านนี้ พร้อมกับมีอีกหนึ่งกล้องขึ้นให้ตรงนี้ครับเผื่อตัดสลับไปสลับมาจะได้เห็นได้ชัดว่าโอเค เราใช้กันสดๆนะครับ ไม่ได้มีการมาตัดต่อปัดแปะๆอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ตัดแปะใช้งานกันสดๆ แอปพลิเคชัน Shokz ตัวเดิมครับ แล้วทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้ากดออกไปเนาะก็จะเห็นว่านี่ openfit Air นะครับ แล้วก็มี openfit อีกตัวหนึ่งใช่ไหม อันนี้ตัวเก่าเนาะของผมเป็นสีเบจสีอ่อนๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น openfit Air เนี่ยมันจะไม่ใช่สีเบจละมันจะเป็นสีขาวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีดำก็อย่างที่บอกครับ มันจะมีสีเงินเนี่ยมาแซม ส่วนถ้าเกิดเป็น openfit รุ่นเก่า จริงๆก็เป็นคนละรุ่นกันนะ มันไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นใหม่หรอก เพราะว่ามันไม่ได้เป็นรุ่นที่เทียบเท่ากันเนาะ ส่วน openfit Air ของพงสีดำก็จะมีสีเงินแซมเข้าไปนะครับ นี่อันแรกเลยเข้ามาปุ๊บปรับ EQ ได้นะครับ พงเนี่ยชื่นชอบอันที่เป็น standard ที่สุด เพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงมัน balance แล้วนะ คือฟังอะไรก็เพราะอะแต่บางคนก็อาจจะแบบอ่ะอยากชอบเพลงร้องชอบเสียงคนพูด หรือชอบฟังพอดแคสต์อย่างเดียวไม่ฟังอย่างอื่นเลย ปรับไปนี่เลยครับ vocal นะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบชอบฟังสนุกสนุกหน่อยชอบเบสเป็นชีวิตจิตใจ bass boost ได้เลยนะครับ หรือบางคนชอบเบสน้อยๆ ชอบเสียง hi-hat ซึบซึบซึบชอบเสียงไวโอลินที่แบบ เสียงเวลาเขาสีไวโอลินเสียงสูงๆอ่ะมันอาจจะได้อารมณ์ครับ ก็แน่นอน Treble Boost ไปเลย แต่ว่าของพงอยู่ Standard พงฟังหลายอย่างอะเนาะ แล้วก็อันนี้พงชอบมากครับ Multi Point หูฟังบลูทูธทั่วไปส่วนใหญ่ที่มันแบบ Connect ได้ 2 device พร้อมกันน่ะ ถ้าไม่มีแอป หรือบางอันมีแอป เราจะไม่เห็นว่ามันต่ออันไหนอยู่ แต่อันเนี้ยมันบอกเลยว่าเราเคยต่ออันไหนบ้าง แล้วเรามาควบคุมตรงนี้ได้เลย อยากให้ต่อ 2 อันไหน กดเปิดกดปิดแบบนี้ได้เลยครับ คือผมว่ามันสะดวกสบายนะ นึกออกไหมทำให้เราควบคุมได้เลยว่า เราอยากจะเปิดอยากจะปิดอะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกสบายมากขึ้น อย่างผมเองมี iPhone iPad แล้วก็ตัว MacBook Pro ผมก็เลือกมาเปิดปิดอย่างนี้แหละสบาย แล้วก็วันไหนอยากใช้ iPhone กับ MacBook ก็ต่อ 2 เครื่อง วันไหนอยากใช้ iPhone กับ iPad ก็ต่อ 2 เครื่องนั้น สะดวกสบายใช้ง่ายครับ แล้วก็ Custom Control ครับ อย่างที่บอกครับ ใส่ได้แค่ 2 gesture นะ ก็คือ Double Tap นะ แล้วก็ Press and Hold แค่นี้นะครับ ส่วนคำสั่งข้างในก็มีเยอะแยะนะ มี Play Pause อะไรเงี้ย มีเปลี่ยนเพลงนะครับ ก็ตรงนี้เล่นได้ตามปกติ อ่ะ มี Assistant ด้วย Voice Assistant อยากจะเรียก Siri เรียก Google Assistant มาใช้ก็สามารถใช้ได้ แน่นอนคำต้องห้ามคงจะไม่พูด Hey ตามชื่อนะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายกันใหญ่นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ การแตะแล้วก็ค้างนะครับ ก็จะมีเพิ่มลดเสียงนะ อันนี้หลายคนอยากจะได้ใช่ไหมคือแตะเพื่อเปลี่ยนให้มันปรับระดับเสียงอันนี้ทำได้ครับ แต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่มีแค่ 2 คำสั่งเนี่ย เป็นปัญหาของการใช้งานไหมพงต้องบอกเลยว่าไม่เป็นครับ เพราะว่าตัวพงเองเนี่ย ก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดอะเพราะว่าจริงๆแล้วพงเชื่อว่าทุกวันนี้การที่จะหยิบโทรศัพท์มาที่มันควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็คือที่หน้าจอเนี่ยมันมีอะไรมาให้เรากดได้ง่าย ๆเลย หรือว่าใช้สมาร์ทวอชในการควบคุม เดี๋ยวนี้ตัวราคาสัก 2,000 ก็ควบคุม iPhone ได้หมดละ แล้วก็ตรงนี้สรุปสั้นๆ นิดนึงครับ หูฟัง Shokz OpenFit Air ตัวนี้พงใช้แทน Airpods 3 ไปที่เรียบร้อยนะครับ บางวันอาจจะมีสลับมาบ้าง แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นตัวหลักของพงไปครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ โดยที่ฟังคลิปนี้แล้วโอเครับตรงไหนได้ รับได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันลงตัวกับชีวิต หรืออยากลองแน่นอนครับ เดี๋ยวพงหาลิงก์ใส่ไว้ให้ หรือถ้าอยากไปซื้อออฟไลน์ แน่นอนครับ มีแบบช่องทางหลายอย่างเลยนะ ทั้ง .live ทั้งร้านมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมีหลายที่เลย ยังไงเพื่อนๆ ลองหาดูนะเผื่อจะลองแล้วก็ชอบแล้วก็ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันสัก 1 ตัวครับ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้ อยากจะสนับสนุนพงแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด subscribe หรือว่าจะ donate ให้พงผ่าน Bitcoin Lightning ก็ยิง QR code Lightning ขึ้นมาตามที่พงขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับผม